อ่ะมาเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจาก อาทิตย์ที่แล้วนะเราเรียนไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสมบัติของความคล้าย ก็คือมันมีอยู่2ข้อ 1ก็คือเป็นด้านเป็นมุม ที่สมในกันทุกมุม แล้ว2ก็เป็นอัตราส่วนด้านที่สมในกันทุกด้านนะครับ ถ้ามี2ข้อนี้ถือว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มันเป็นไงกัน
ตกคล้ายๆกันครับ
คล้ายกันนั่นเองนะ ทีนี้ เราก็มาดูข้อนี้เขาบอกว่า จงพิสูจน์ว่านะครับรูปห้าเหลี่ยม ABCDE คล้ายกับรูปนะครับห้าเหลี่ยม PQRST หรือไม่ อย่างแรกดูก่อนเรามาหามุมที่สมในกันก่อน มีมุมไหนบ้าง
มุม ET ครับ
มีไหมนะ
ET
E T อะไรอีก
อืม
ดู E T
SD ครับ
E T จริงไหม จริงป่ะ E T สมในกัน และ A P อ่ะ สมในไหม
ผม
ในนะ แล้ว B Q C R แล้วก็ S แล้วก็ S D สมในกันหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ดังนั้น ทีนี้ เราก็จะมาดูว่า แล้วขนาดของมุมล่ะ มันจะหายังไง มุมภายในรูปห้าเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่
มุมในภายในรูปห้าเหลี่ยม
มุม มีใครรู้บ้าง
อืมนะครับ
ครูถามว่าอะไรนะคะ
มุมภายในรูปห้าเหลี่ยม
450 หรือเปล่าครับ
450หรือเปล่า
ใช่เหรอ มีใครรู้บ้างเร็ว มุมภายในรูปห้าเหลี่ยม มีขนาดเท่าไหร่ กี่องศา
540หรือเปล่าคะ
มุมภายในห้าเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับ540องศา ดังนั้นเราจะมาดูกันว่าในแต่ละมุมนะครูใช้คำว่าในแต่ละมุมมันจะเท่ากันยังไง อย่างแรกเลย มาดูตรงนี้ก่อน มุม A กลางเท่าไหร่ มุม A กลางเท่าไหร่
ตรงไหน
เอาไม่มีคำตอบ
ตรงไหนครับ
มุม A ครับมุม A กลางเท่าไหร่
80ครับ
80แสดงว่าตัวของ P ก็ต้องกลางเท่าไหร่ด้วย
80ครับ
80แล้วกูถามต่อว่าแล้วมุม E กลางเท่าไหร่
มุม E 140ครับ
140แสดงว่า T กลาง140เหมือนกันแล้ว Q ล่ะ
Q ก็140ครับ
แล้วแสดงว่า B ก็เท่าไหร่
140
140อ่ะทีนี้เหลืออีก2มุมที่เราหาไม่ได้ก็คือในส่วนของเป็นมุม G กับ C D กับ C D กับ C กลางเท่าไหร่
D C อย่างละ90หรือเปล่า
ทำไมถึงแยกเป็นอย่างละ90
มันตั้งฉากหรือเปล่า
มันตั้งฉากกันดังนั้นลองบวกกันสิมุม A นะมุม A เท่ากับ80บวกด้วยมุม B คือ140บวกด้วยมุม C คือ90แล้วก็บวกด้วยมุม D คือ90บวกมุม E อีก140กลายเป็น540องศาไหมลองคิดดูสิ
540ครับ
เป๊ะไหม
เป๊ะครับ
เป๊ะเลยนะแสดงว่าขนาดครูใช้คำว่าขนาดของมุมเนาะขนาดของมุมรูปภายในห้าเหลี่ยมรูปนี้มีค่าเท่ากันทั้งหมดหรือมันเป็นมุมที่สมในกันทั้งหมดถูกไหม
แบบ
ถูกป่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าการหานะครับการหามุม B ก็เกิดจากการเอา540ลบ80ลบ90ลบ90แล้วก็ลบอีก140ก็จะกลายเป็น140องศาแต่จริงๆถามว่ามันสามารถมองหาดูรูปก็ได้เนาะนั้นมันก็เลยบอกว่ามุม A เท่ากับมุม P มุม B มุม B เท่ากับ มุม Q
โอเค
เนาะมุม C เท่ากับมุม R มุม D เท่ากับมุม S และมุม E เท่ากับมุม T ดังนั้นรูปห้าเหลี่ยมนะรูปห้าเหลี่ยมสองรูปนี้มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่ๆมันผ่านคุณสมบัติข้อแรกแล้วหรือยัง
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วทีนี้มันเหลืออีกหนึ่งข้อก็คือมีอัตราส่วนด้านที่สมในกันเท่ากันหรือไม่ เอาแคปหน้าจอนี้ไปก่อนเร็ว
อืม แคปแล้วครับ
แคปไปยัง ครูเปลี่ยนได้ยัง
นะครับกำลังจด
ทีนี้ถ้าเกิดใครจดเสร็จแล้วนะให้หาอัตราส่วนรอเลย นะครับอัตราส่วนมีด้านไหนที่สมในกันมีด้านไหนที่อัตราส่วนที่สมในกันและเท่ากันบ้างลองหาดู เอ้ยได้ยัง กูจะเปลี่ยนแล้วนะ
กำลัง
กำลังเขียนอยู่ครับ
เขียน
ไม่แคปหน้าจอไว้เขาเขียนที่หลังเรา
แคปแล้วครับแคปแล้วครับ สมในกันครับด้าน
ได้ไหม
สมในครับสมใน
มาดูซิมันสมในกันจริงไหมนะครับคุณลบข้อมูลตรงนี้ออกก่อนอัตราส่วนด้านที่สมในกันมันจะประกอบไปด้วยนะ ก็คือ 1 เลย AB ส่วนด้วย PQ นะอัตราส่วนคือ5ก็คือ6ส่วน4ตัดทอนเหลือ3ส่วน2อัตราส่วนต่อมานะครับก็คือ BC ส่วนด้วย QR เท่ากับ16.5 ส่วนด้วย11ตัดทอนเหลือ3ส่วน2เหมือนกันอัตราส่วนต่อมานะครับก็คืออัตราส่วนของ CD กับส่วนด้วย RH นะคือ 7.5 ส่วน 5 ตัดทอนเหลือ3ส่วน2เหมือนกันเราเห็นแล้วว่าทุกตัว พอตัดทอนแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หมด
3/2
3ส่วน2หมดดังนั้นรูปนี้ มันเลยสรุปได้ว่า เป็นไงกัน
คล้ายกันครับ
คล้ายกันถูกไหม งงไหมข้อนี้
ไม่ครับ
ไม่งงไม่งงนะ ไม่งงผ่านแบบหนึ่งกูลบก่อน
ครับ
ทีนี้มาเข้าสู่คุณสมบัติ นะครูใช้คำว่ามันเป็นคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเมื่อกี้ที่เราเรียนไปมันคือ คุณสมบัติของรูปหลายเหลี่ยม เขาบอกว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมนะครับถ้ารูปสามเหลี่ยม สองรูปใดๆคล้ายกัน อัตราส่วน ของความยาวของด้าน คู่ที่อยู่ตรงข้าม กับมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากันจะต้องเท่ากัน นะ เรามาดูก่อน อย่างแรกเลย ดูซิว่ามุม A กับ X เท่ากันไหม เท่ากันถูกไหมครับ B กับ Y ก็เท่ากัน C กับ Z ก็เท่ากัน ดังนั้นแสดงว่ารูปนี้มันคล้ายกันแน่นอน ถูกไหม เลยกำหนดไว้ว่านะครับ รูปสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม PQRS สามารถสรุปความสัมพันธ์ของ ด้านของรูปสามเหลี่ยมได้ดังนี้ก็คืออัตราส่วนของ AC AC คือฝั่งนี้นะ AC นะ นี่คือ AC นะครับจะเป็นอัตราส่วนที่เท่าที่ส่วนด้วย XZ แล้วก็ AB นะครับส่วนด้วย XY และจบท้ายด้วย BC ส่วนด้วย YZ นั่นเอง โอเคไหม แคปหน้าจอไว้จดด้วยตรงนี้ น่าจะแค่เรียบร้อย กูไปต่อ ครูมีสามเหลี่ยมมาให้อยู่นะครับสองรูป เรามาดูก่อนนะด้านที่สมในกันก็คือด้านของ P I H D จริงไหมจริงเปล่า จริง
จริงครับ
นะครับต่อมาเป็น AB จริงไหมจริง ต่อมาเป็น DJ จริงไหมก็จริงอีก เนาะแสดงว่าด้านพวกนี้มันสมในกันทั้งหมดเลย ทีนี้พอมากล่าวถึงมุมที่สมในกันก็จะมีเป็นคู่ๆเลยมุมแรกคืออะไร
NJ ครับ
คืออะไรนะ
HD
NJ
HD HD
HD
D
ต่อมาคือ NJ และสุดท้ายตบท้ายด้วย
NJ
AB นั่นเอง ถูกไหมที่มันจะสมในกัน ทีนี้เราก็มาดูอัตราส่วนสิ อัตราส่วนที่มันสมในกันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อ่า
ทีนี้เราก็จะพิจารณาจากสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็คือสามเหลี่ยม AHN กับสามเหลี่ยม BDJ พบว่า จะมีด้านที่สมในกันก็คือ ด้านของ AH นะครับสมในกับ BD
BD
D
และก็ HN สมในกับ
BJ
DJ และก็ NA สมในกับ JB
AB
เราลองหาอัตราส่วนให้คุณหน่อยอัตราส่วนมันเท่ากันจริงไหม
3/2ครับ
เท่ากันไหม
เท่า
ดูดิใช่ไหม ใช่เห็นไหมครับทุกอันจะเป็น3/2หมดเลยเพราะว่า AB มันเกิด AH เกิดจาก4ส่วนด้วย BD ก็คือ6ก็เลยกลายเป็น4/6ตัดทอนเหลือ2/3นะครับต่อมาตัวของ HN ส่วนด้วย DJ ก็กลายเป็น6/9ตัดทอนเหลือ3/2เหมือนกันทุกตัว จะเหลือ3/2ทั้งหมด ครับ แสดงว่าสรุปได้เลยว่ารูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันหรือไม่
คล้ายกัน
ไม่งง
ไม่ครับไม่งง
ไม่งงก็ไปต่อ แคปไปแล้วเนาะ
แคปแล้วครับ
เรามาดูกันนะครับตัวอย่างข้อนี้ เขาบอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม MNO คล้ายกับสามเหลี่ยม PQR จงหาความยาวด้านที่หายไป ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าความยาวด้านไหนเราหายไปบ้าง
ด้าน
PR
PR กับ MN
ด้าน PR เราให้เป็น x ไป แล้วก็ได้อะไรครับ
MN เป็น Y
MN เป็น y ไปแบบนี้ก็ได้นะครับพอจะหาเสร็จแล้วเรามาดูก่อนว่า ก่อนจะหาเนี่ยมาหาก่อนว่ามุมไหนที่มันสมในกันบ้าง
NO กับ QR ครับ
N มุมไม่ใช่ด้านมุม
NO อ๋อ QN ครับ QN กับ PN
QN กับอะไรนะ
PM ครับ
QN แล้วก็ PM อะไรอีก มุมถ้าถามมุมให้ดูมุมนะนี่คือมุม นี่ก็คือมุม
ครับ
นี่ก็คือมุม ดังนั้นถามว่ามุมที่มันสมในกันจะประกอบด้วย M สมในกับ
N
P ถูกไหม
P ครับ
N สมในกับ Q แล้วก็ O สมในกับ R ถูกไหมนี่คือมุมที่มันสมในกัน
ครับ
แสดงว่ามุมเนี่ยวัดได้แล้วมันสมในกันจริงทีนี้ก็หาอัตราส่วน เรามาดู เราจะหาจากอัตราส่วนแรกนะครับอัตราส่วนแรกก็คืออัตราส่วนที่เราไม่รู้ ก็จะกลายไปเราเขียนอัตราส่วนกับอัตราส่วนก็เกิดจาก M N ส่วนด้วย PQ เท่ากับ NO ส่วนด้วย QR เท่ากับ MO ส่วนด้วย PM เราแทนค่าลงไปก่อนแทนค่าลงไปในส่วนสิ่งที่เรารู้ทั้งหมด มันจะหมายความว่าเรามาดูซิว่า MN เท่าไหร่ MN ไม่รู้ถูกไหม
MN ครับ
เราให้เป็น y ไปก็ได้นะครับให้เป็น y ให้เป็น mn ก็ได้ส่วนด้วย PQ PQ ที่เท่าไหร่
4ครับ
4เท่ากับ
สาม
NO เท่าไหร่ครับ NO คือ 3.5 ส่วนด้วย
NO 3.5
QR ก็คือส่วน
7
7
7 เท่ากับ
1/2 ครับ
MO ก็คือ 4.5 ส่วนด้วย x ถูกไหมเราเห็นเลยว่าณตอนนี้เรารู้อยู่แค่ค่าเดียวที่รู้ทั้งเศษและส่วนคือค่านี้
ครับ
เราจะค่านี้เป็นตัวตั้งเพื่อไปหา x และ y ก็เลยเอามาตั้งแบบนี้ก่อนนะครับตั้งแบบนี้ ดังนั้นครูก็จะได้กลายเป็น mn ส่วน 4 เท่ากับ 3.5 ส่วน 7 ทำการย้ายการแก้สมการออกมาเพื่อหา mn ดังนั้น mn ครูเลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
MN มีค่าเท่ากับ2ครับ
mn มีค่าเท่ากับ2ถูกไหม สรุปง่ายๆได้ว่าก็คือ
ครับ
y นี่แหละครับมีค่าเท่ากับ2ไหม
ครับ
นี่เป็นการหาค่า เขียนอัตราส่วนลงไปก่อนนะครับเขียนอัตราส่วนลงไปก่อนแล้วถึงค่อยเอาอัตราส่วนที่รู้ทั้งเศษและส่วน1ตัว นะมาทำการหาคู่กับสิ่งที่เราไม่รู้1ตัว จับคู่หาห้ามหาทีละ3เนาะ อ่ะต่อมาเราจะมาหาอะไรต่อเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอนี้ไปก่อนเร็วเดี๋ยวชูจะหาต่อแล้ว
ได้ครับ
แคปไปแล้วเนาะ
แคปไปแล้วครับ
โอเคต่อมามาหา r กันนะครับหา r กัน ไปหา x กัน เหมือนเดิมครับเราเขียนอัตราส่วนมาก็จะกลายเป็น NO ส่วนด้วย QR เท่ากับ MO ส่วนด้วย PR เพราะ PR เราจะรู้เพราะว่า NO เรารู้ค่าทั้งหมดเห็นปะครับเราใช้ NO แต่ถามว่าเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ไหมใช้ตัวของ ตัวที่เป็นตัวนี้ที่เรารู้ค่าแล้วได้ไหมได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูใช้ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยใช้ได้ยังไง ไม่ได้เกิดจาก2ส่วน y เอ้ยโทษที ไม่ใช่2ส่วน y เดี๋ยว2ส่วน4ถูกไหม ได้ไหมครับเท่ากับ
ครับ
4.5 ส่วน x ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วก็แก้ออกมานะครับทำการย้ายสลับกัน ย้ายสลับได้เนาะ
ได้ครับ
เพราะตัวนี้มันเป็นตัวหารอยู่ถูกไหม ย้ายขึ้นไปเป็นคูณแล้วกลับจากเศษตรงนี้ให้กลายเป็นส่วนนั่นเองมันก็เลยกลายเป็น PR เท่ากับ7ส่วน3เอ้ย7ส่วน 3.5 คูณกับ 4.5 ตัวนี้ก็เหมือนกันย้ายขึ้นไปนะครับซึ่งมันจะกลายเป็น x เท่ากับ เท่าไหร่4ส่วน
สี่จุด
2คูณ 4.5 เอาทำการตัดเหลือ 2 2 4 8ตัดได้โทษที ตัดนี่ก็ได้อ่ะนี่ตัดนี่เลย2นี่4เท่ากับเท่าไหร่
เก้าครับ
9ตรงนี้ก็ต้องเป็น9เหมือนกันเราดูซิว่ามันจะเป็น9เหมือนกันไหม9ไหมครับ
เก้าครับ
9พอ9เสร็จแล้วเราก็มาสรุปดูที่มันจะเป็นยังไง แล้วก็ได้คำตอบแล้วเพราะเขาให้เราหาค่าของ PR กับ MN นั่นเอง แคปหน้าจอไว้
ครับครับ
ข้อนี้อย่างแรกเลยต้องดูก่อนว่าโจทย์มันบอกอยู่แล้วว่ามันคือสามเหลี่ยมที่คล้ายกันอยู่แล้ว นะครับนี่ มันบอกตรงนี้แล้วมันให้เราหาเพียงแค่ตัวนี้เอง ดังนั้นแสดงว่าจริงๆเราสามารถมองหาอัตราส่วนได้เลยก็ได้นะครับมันจะได้ทำแล้วมันไม่สับสน โอเค
ครับ
เหมือนกูสอนอยู่คนเดียวเลยวะ Yes no โอเค
ครับ
ทุกคนหลับหมดแล้วแน่เลย
โหลด
เราดูกันต่อนะครับ ขอลบตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวลองหาข้อนี้ให้คุณหน่อย ให้เวลาหา เขาบอกอยู่แล้วว่ามันคือสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน เขาต้องการหาด้านของ AB ได้ยัง
เออแป๊บครับ
รูปนี้มันต้องดูรูปให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยนะ ก็ลืมว่ารูปนี้มันเกิดจากการที่เราใช้อะไรครับเราใช้รูปในส่วนที่มันเป็นจุด
เออ
ร่วมกันหนึ่งจุดก็คือจุด C ถูกไหมถ้าเกิดเราวาดรูปใหม่เราได้ทั้งหมด2รูป รูปนี้นะครับจะเกิดกลายเป็น C E แล้วก็ D ทันที แสดงว่าฝั่งนี้จะยาว8ฝั่งนี้จะยาว5ฝั่งนี้ไม่รู้ก็ให้เป็นตัวแปรไป กูให้เป็น x อันนี้กูให้เป็น y ไปแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวใครงง อ่ะมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราดูกันต่อดีกว่า ครูจะหาทีละอันเลย อันแรกนะครับเรามาหาในส่วนที่เป็นสามเหลี่ยม ที่เขาต้องการให้หาก่อนก็คือสามเหลี่ยม AB ถูกไหมครูต้องเขียนอัตราส่วน2ส่วนที่ครูรู้มาครูรู้ในส่วนที่เป็น CD คือฝั่งนี้นะครับ รู้ในส่วนที่เป็น CD คือฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ นี่กับฝั่งนี้นะครับส่วนที่ครูรู้มาครูก็ใส่มาส่วนกันแล้วก็ต่อด้วยสิ่งที่ครูไม่รู้ก็คือ AB ส่วนด้วย DE นั่นเอง ต้องรู้1อันและไม่รู้อีก1อันนะครับ ดังนั้น พอครูเขียนมาเสร็จปุ๊บครูก็จะได้กลายเป็น20ส่วน8เท่ากับ AB ส่วน5อันนี้แทนค่าเฉยๆเนาะ
ครับ
นะครับเอาค่าไปแทนเฉยๆ ทีนี้ครูก็ทำการนะครับ ย้ายข้าง นะครับย้ายข้างกันก็จะกลายเป็น20ส่วน8คูณ5นะครับ ก็ตัดทอนได้กลายเป็นเท่าไหร่
12.5
12.5 แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ได้คำตอบออกมา หาแค่นี้ เปิดไปหน้าครับหน้า126หน้า126ให้ทำข้อ1กับข้อ2ใหญ่ หน้า126 127ทำข้อ1นะครับ ข้อ2โอเค
ครับ
อ้าวมาเปิดกล้องเช็คชื่อโดยด่วน อ๋อนี่อยู่กันหลายคนเหรอคุณนึกว่าอยู่คนเดียวนะเนี่ย
<laughs>
โอ้มาดีวันนี้มาดีเสียงกฤษณะเลยเว้ย ลำเริ่มโดดเรียนแล้ววันนี้
กำลังง่วงอยู่ครับอาจารย์
ลำเริ่มโดดเรียน2 วันแล้วเอาจิรัตก็อยู่เหรอ
อยู่ทุกคนเลยไม่ทุกคน
โอ้นี่จิรัตก็เงียบเลยเว้ย
เฮ้ยน้องกาย หลับอยู่นี่แล้ว
อ้าวนพจรก็มา โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ไปครับครู
โอเค เดี๋ยวครูจะเอาคลิปลงไว้ใน YouTube นะไปดูเอานะครับถ้าใครไม่เข้าใจดูย้อนหลังเอา โอเค
ครับ
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม
ครับผม เจอครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
ดีครับ
หน้าตาคนเพิ่งตื่น